ครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้กับผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสน กำลังพาเพื่อนสมาชิกนะครับไปบุกร้านไหนอย่างไรเดี๋ยวตามไปชมกันครับ สวัสดีครับเสี่ยแม็ก
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็มาพบกับเสี่ยแม็กอีกแล้วนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวสักครู่นะครับเสี่ยแม็ก สวัสดีครับเสี่ยแม็ก
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็มาพบกับเสี่ยแม็กอีกแล้วนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวสักครู่นะครับเสี่ยแม็ก สวัสดีครับเสี่ยแม็กสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนก็บุกมาเป็นรอบที่2นะครับก็คือ
ครับผม
ร้านของเสี่ยแม็กนะครับหรือร้านคุณพระดี
ครับผม
นะครับวันนี้นี่ก็ อยากจะให้เสี่ยแม็กเนี่ยแนะนำนะฮะว่า ถ้าเกิดอยากจะเช่าบูชาหาเช่าบูชาเนี่ยช่วงนี้เนี่ยควรจะเล่นพระอย่างไรนะครับนะแล้วก็ รุ่น1 ใน 10ของหลวงปู่เนี่ยนะครับรุ่นไหนที่เสี่ยแม็กจะแนะนำนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับเสี่ยแม็กพอจะแนะนำได้ไหม1 ใน 10ของหลวงปู่
ก็ต้องเป็นเหรียญเสาห้าครับตอนนี้
เสาห้านี่ก็ถือว่าเป็น1 ใน 10นะฮะ1 ใน 10 ครับ
ถูกต้องฮะ 1ใน 10 เหรียญเสาห้า
ครับใช่
เพราะว่าประสบการณ์เยอะ และเหรียญเสาห้าเนี่ยมันปลุกเสก วันที่5เดือน5ปี2555ตรงกับเป็นมะโรงปีมะโรง
ถือว่ามาลงนี่งูใหญ่
วันแรงฮะ ครับมะโรงใหญ่
โอ้งูใหญ่แล้วก็
แล้ววันที่ 5เดือน5นี่เป็นวันแรงจนกว่าจะเวียนมามันจบครบเสาห้านี่ก็ หลายอยู่
ผมว่ายากนะ
หลายอยู่
ผมว่ายากคราวที่แล้วเนี่ยปลุกเสกครุฑเนี่ยก็ยังเป็นเสาห้าแบบ
ครับ
เสาห้าไทย
เสาห้าไทย
แต่นี่เป็นเสาห้าสากลนะฮะวันเสาร์ที่5เดือน 5แล้วก็ปี2555
ถูกต้องครับ ครับ ปี ถูกต้อง
ซึ่งผมว่าโอกาสไม่มีแล้วผมพูดจริง
ไม่มี แล้วก็คือพระรุ่นนี้คือชัดเจนคือตอกหมายเลข
ตอบหมายเลขครับ
ครับ ก็มีแต่เนื้อทองแดงที่
ทองแดงไม่ได้ตอบ
ไม่ได้ตอกแต่ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยพบเจอแล้ว
ครับ โอ้ยหายากมากผมบอกตรงบางทีคุณลูกค้าของผมนะให้ผมอาจารย์อยากได้เสาห้าบอกช่วงนี้หมดช่วงนี้มีก็โอ้ราคาบางทีเราก็หาเช่ามาแล้วก็ให้กับลูกค้าเนี่ยก็หนืดเหมือนกันเหนียวเหมือนกันนะพูดง่ายๆคือกำไรเนี่ยหดเลยพูดอย่างนี้พูดจริงๆนะครับวันนี้พอจะมีเหรียญเสาห้าไหมฮะเห็นไหม
ไม่ ค่อยพบเจอ ครับ ครับ ใช่ครับ วันนี้พอมีเหรียญนวะฮะ
โอ้มีเหรียญนวะโอ้
นวะวันนี้มีนวะ
มีเนื้ออื่นอีกไหมฮะ
วันนี้มีนวะเนื้อเดียวครับ
โอ้โห
ตอนนี้เหรียญหายาก
หายาก
ไปถามเช่าลูกค้าเก่าๆที่เช่าผมไปให้กำไร นิดๆหน่อยๆก็ไม่มีใครขายครับมีแต่คน หัวกัน
อ๋อตอนนี้นี่ก็คือมีแต่คนหวง
ใช่ครับมีแต่คนห่วงเหรียญเสาห้า
โอ้โห หา
คือคนที่เช่าหา ไปอ่ะนำไปใช้ก็บางคนก็เกิดสิ่งดีๆกับชีวิตอะไรอะไรอย่าง คนก็ศรัทธาหลวงปู่อยากใช้จริงๆก็ห่วงไม่ค่อยอยากจะขายส่วนมากที่เช่าไป
ครับเสาห้าเนี่ยนวะเนี่ยตอนนี้ราคาก็10,000
ครับหมื่น
ถือว่าแรงไหมฮะ
ก็ ตอนนี้ก็ถือว่าไม่แรงเท่าไหร่ ยังไม่แรงเท่าไหร่ผมว่าน่าจะต้องแพงกว่านี้
แพงกว่านี้ใช่
ใช่ครับ
อย่างคราวที่แล้วเนี่ยผมเคยบอกกับเพื่อนสมาชิกไปนะบอกว่าคุณเก็บเลยเสาห้าเนื้อเงินราคาองค์ละ10,000 ตอนนี้นะไม่ต้องแล้วตอนนี้ไป
ครับ
20,000 แล้วโอ้โห
ผมว่าปีหน้าน่าจะขึ้นถึง15,000เนื้อนวะ
เสา นวะนะแน่นอน
ครับผม น่าจะถึง15,000เพราะตอนนี้เนื้อเงินก็น่าจะทะลุ20,000ไปแล้ว
ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็บอกตรงเลยคือเนื้อทองแดงอย่างน้อยเนี่ยขั้นต่ำตอนนี้ก็
ครับผม
5,000 นวะนี่ก็10,000
ครับหมื่น
แล้วฝาบาท
ฝาบาทก็12,000 13,000ไปว่ากันไป
ตามความสวย
ใช่ครับ
ใช่ครับเพราะว่านวะเนี่ยเอ้ยฝาบาทเนี่ยฝาบาทเนี่ยสร้างน้อย999
สร้างน้อย 2,989 เหรียญ ครับผม 2,989 องค์
2989น้อยมาก แล้วก็เนื้อเงิน
ก็5,555
เนื้อเงินนี่ก็คือตีไปทั้งหมด 5,555 เหรียญ
ครับผม
แล้วก็ทองคำ
ทองคำนี่มัน
36 ชุด
36 ชุด
36 ชุดนะครับเพื่อนสมาชิกโอ้โหน้อยมากน้อยมากๆนะครับนี่
ครับ ถ้าทองคำก็ต้องว่ากันถึง300,000 กว่าครับตอนนี้
แล้วผมจริงๆเดี๋ยวผมให้ชมนะเหรียญเสาห้านี่เดี๋ยววันนี้ผมต้องจัดหน่อยแล้วนะกับร้านเซแม็กนี่
ครับ ครับ
นะครับแล้วมีอะไรให้ผมอีกสักรุ่นสองรุ่นนะฮะอันนี้ก็ดีนะ
อ่า
อันนี้อะไร เจ้าสัว
เหรียญเจ้าสัวฮะ
โอ้เจ้าสัวนี่ยังไม่แกะซีลด้วยเหรียญเจ้าสัว
ครับ
รุ่นนี้เป็นไง
เจ้าสัว รุ่นนี้ก็เป็นชื่อที่ปู่ตั้งให้
หลวงปู่ตั้งให้ใช่
เป็นรุ่นเจ้าสัว
ครับ
ครับ
ใคร คนที่สร้างโรงพยาบาลหลวงปู่บอกว่าต้องเป็นเจ้าสัว
ใช่
คนที่สร้างโรงพยาบาลเนี่ยจะเป็นเจ้าสัว
ครับนำปัจจัยสร้างโรงพยาบาลกำแพงแสน
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อะไรนะที่นครปฐมอ่ะ
แล้วก็ ครับผมนครปฐมก็มี
ซื้อเครื่องช่วยหายใจหรืออะไร
อุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจ เกี่ยวกับ เครื่องฟอกไตอะไรหลายอย่างครับ
เครื่องฟอกไต ใช่ใช่ นะครับอันนี้ก็เนี่ยฮะเจตนาดีนะครับแล้วก็เหรียญเนี่ยหลวงปู่ก็ตั้งชื่อนะฮะว่าเจ้าสัว
ครับเจตนาสร้างดี แล้วปลุกเสกเนี่ยผมจะบอกเรื่องปลุกเสกนี่ปลุกเสกหลายวาระมากครับ
โอ้โหบอกเลย
คือ
7 รอบหรือ8 รอบอ่ะ
ใช่เดี๋ยวมีเสกอะไรก็นำเหรียญนี้เข้าไปร่วมพิธีเอาเหรียญนี้พิธีแล้วก็ปลุกเสกใหญ่อีกทีหนึ่งครับ
เหรียญนี้นะตั้งแต่เห็น
เสกหลายรอบมาก
การปลุกเสกมานะเหรียญนี้ผมถือว่าเยอะที่สุด
ครับผม
ประมาณ8 รอบนะ
ครับปลุกเสกหลายรอบมาก
เนี่ย โอ้โห
เหรียญรุ่นนี้ครับ
เยอะเยอะมากแล้วก็ร่วมพิธีตลอดเหรียญรุ่นนี้
แล้วก็ เหรียญนี้ก็คือแบบว่าไปทั่วประเทศเพราะตอนออกราคายังไม่แพงเท่าไหร่
ไม่แพงใช่ใช่
ครับไม่แพง
จองทั่วประเทศ
ครับ
ขนาดชุดทองคำเนี่ยทุกวันนี้ไม่ย้อนกลับมาหาพวกเราเลยนะ
ไม่เจอเลยครับ
อยากจะได้กันจะตายแต่ไม่มีมานะครับเนี่ย
ครับ ทองแดงตอนนั้น300ก็ใครก็จับจองไปคนละองค์สององค์ก็ไปทั่วประเทศหมดนะครับตอนนี้เหรียญรุ่นนี้
ใช่ ปัจจุบันก็ตีไปเลยว่าโซน800 900 พันประมาณนี้นะครับ
ครับผม ประมาณนี้
พูดถึงเหรียญนี้ตอนนี้เหรียญนี้นะเนื้อเงินเนี่ยผมก็เปิดอยู่ที่ 8,000 นะ
ครับ 8,000
เหรียญเนี่ย ก็ยืนพื้นอยู่ตรงนี้
ครับผม
นะครับบางท่านก็อาจจะหย่อนลงมาหน่อยนะบางท่านก็อาจจะสูงกว่าแล้วแต่ตัวเลขตัวอะไรด้วยนะครับ
แล้วแต่ มันมีความสวยก็ไม่สวยย่อนอะไรก็ว่ากันไปอีกเรื่องนึง
ใช่ แล้วก็ จะมีรุ่น อะไรที่เสี่ยแม็กเนี่ยชอบเป็นกรณีพิเศษไหมฮะ
ก็เป็น ผมชอบกรณีพิเศษก็จะเป็นเหรียญ เจริญพร เป็นเหรียญเจริญ
เหรียญเจริญพรบน
ครับเจริญพร
ทำไมถึงชอบนะทำไมถึงชอบ
เหรียญเจริญพรบนเจริญพรเนี่ยแปลว่าดีแล้วทำดีแล้ว ความหมายดีแล้วก็
ครับ
พระที่อริยสงฆ์ที่จะมาเวียนบรรจบครบ8รอบเนี่ยไม่ธรรมดา
โอ้โหหายากผมบอกเลยหายากมากเรื่องสมาธิ
หายาก อายุ 96นี่ผมว่าอายุเยอะมากไม่ธรรมดาหลวงปู่เราสร้างไว้ให้เป็นที่ระลึกคือทางวัดเราสร้างไว้ให้เป็นที่ระลึก
ครับ
เอาไว้ให้ระลึกถึงคุณงามความดีของหลวงปู่
พูดถึงเหรียญนี้ก็ไม่ได้เอามาจำหน่ายนะ
ครับแจก
เป็นเหรียญที่แจก
ครับผม
ใครประกวดนะปีที่แล้วนะ1 ธันวาปีที่แล้วนะประกวดได้ที่1 เนี่ยได้เหรียญเนื้อเงินนะ
ใช่ครับประกวดได้ที่หนึ่ง ครับ
เป็นน่าจะเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยเลย
ลงทุน ลงทุน300ถ้าติดที่หนึ่งก็รับเนื้อเงิน1องค์
ตอนนั้นขายได้กัน
ครับ
2,500 3,000 ใช่ไหมฮะ
2,500 3,000 ครับ
น่าจะเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยนะที่ว่าประกวดสมัย
ตอนนี้ก็อยู่10,000 กว่าบาท
ตอนนี้ก็10,000 กว่านะครับใช่ใช่
10,000 กว่าบาท ตามความสวย
อ๋อนี่เสี่ยแม็กชอบนะครับตอนนี้พูดถึงราคาก็ดีนะ
ครับราคาพอได้
ช่วงนี้เสี่ยแม็กจะมีอะไร ฝากท่านผู้ชมไหมครับ
ผมอยากจะให้มาเที่ยววัดลังหมันกันเยอะๆนะฮะ มากราบนมัสการหลวงปู่เพราะว่าหลวงปู่เราก็อายุปีนี้ก็98แล้ว ครั้งหนึ่งในชีวิตครับลองมากราบพระอริยสงฆ์เราดู มามัน มีโอกาสอ่ะเข้ามากราบครับมันเป็น
ใช่ใช่
บุญแก่ตัวเองได้เห็นครั้งหนึ่งในชีวิตครับผมอยากให้มากราบจริง
ใช่ ท่านใดที่ยังไม่เคยมากราบหลวงปู่นะเคยได้ยินชื่อหลวงปู่แพ้วปวโรนะ
ครับ ครับ เข้าถึงครับเข้าถึงแต่ก็
มาเลยต้องมาครับมาแล้วจะได้รู้ว่าหลวงปู่เป็นอย่างไร
มา ให้ตรงเวลา ตรงเวลาฮะ7
นะครับ
โมงเช้า 11 โมงจะมาตรงเวลาเข้าถึงแน่นอนได้เห็นแน่นอนฮะ
มาช่วงสอง ครับ
เพราะว่าหลังจากนั้นหลวงปู่ต้องฉันยาแล้วก็พักผ่อนเพราะว่าถือว่าอายุมากแล้วครับ
พักผ่อน 98นะครับเพื่อนสมาชิกนะครับแล้วก็ปีนี้เป็นปีมังกรของหลวงปู่ด้วยนะครับ
ครับ 98 ใช่ปีมังกรหลวงปู่ครับ
98 99แล้วก็ 100
มาครับมาเลยครับวัดลังหมัน ตำบลห้วยหมันทอง
อำเภอกำแสน
ครับมา จังหวัดนครปฐม
ครับ ก็มานะอย่าลืมนะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็คงจะต้องเช่านวะเพราะว่าเสาห้านี่นวะนี่หายากต้องจัดแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะจัดเจ้าสัวหน่อยถือว่าไปลุ้นเลขนะครับเนี่ยอันนี้ก็สวยนะนี่
แจ้งเลย ครับครับ
เดี๋ยวคุยราคาก่อนตรงนี้ อันนะ ก็ฝากเพื่อนสมาชิกด้วยนะกับผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแสนเนี่ยติดตามใน YouTube แล้วก็ติดตามว่าผมจะ แนะนำเพื่อนสมาชิกนะเกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงปู่นะฮะรุ่นไหนนะครับจะพยายามทำให้กับเพื่อนสมาชิกนะฮะได้เล่นหาได้เข้าอย่างถูกทางนะฮะวันนี้ก็ผมอาจารย์ป๊อปและกับ เสี่ยแม็กนะครับคุณพระดีนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ
ทั้งเสี่ยแม็กเองขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับขอบคุณครั
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คร บั
บสวัสดีครับ สวัสดีครับเสี่ยแม็กสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแสนก็บุกมาเป็นรอบที่2นะครับก็คือ
ครับผม
ร้าน ของเสี่ยแม็กนะครับหรือร้านคุณพระดี
ครับผม
นะครับวันนี้นี่ก็ อยากจะให้เสี่ยแม็กเนี่ยแนะนำนะฮะว่า ถ้าเกิดอยากจะเช่าบูชาหาเช่าบูชาเนี่ยช่วงนี้เนี่ยควรจะเล่นพระอย่างไรนะครับนะแล้วก็ รุ่น1 ใน 10ของหลวงปู่เนี่ยนะครับรุ่นไหนที่เสี่ยแม็กจะแนะนำนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับเสี่ยแม็กพอจะแนะนำได้ไหม1 ใน 10ของหลวงปู่
ก็ต้องเป็นเหรียญเสาห้าครับตอนนี้
เสาห้านี่ก็ถือว่าเป็น1 ใน 10นะฮะ1 ใน 10 ครับ
ถูกต้องฮะ 1ใน 10 เหรียญเสาห้า
ครับ ใช่
เพราะว่าประสบการณ์เยอะ แล้วเหรียญเสาห้าเนี่ยมันปลุกเสก วันที่5เดือน5ปี2555ตรงกับเป็นมะโรงปีมะโรง
ถือว่ามาลงนี่งูใหญ่
วันแรงฮะ ครับมะโรงใหญ่
โอ้งูใหญ่แล้วก็
แล้ววันที่ 5เดือน5นี่เป็นวันแรงจนกว่าจะเวียนมาบรรจบครบเสาห้านี่ก็ หลายอยู่
ผมว่ายากนะ
หลายอยู่
ผมว่ายากคราวแล้วเนี่ยปลุกเสกครุฑเนี่ยก็ยังเป็นเสาห้าแบบ
ครับ
เสาห้าไทย
เสาห้าไทย
แต่นี่เป็นเสาห้าสากลนะ
ถูกต้องครับ
ฮะวันเสาร์ที่5เดือน 5แล้วก็ปี2555
ครับ ปี ถูกต้อง
ซึ่งผมว่าโอกาสไม่มีแล้วผมพูดจริง
ไม่มี แล้วก็คือพระรุ่นนี้คือชัดเจนคือตอกหมายเลข
ตอบหมายเลขครับ
ครับ ก็มีแต่เนื้อทองแดงที่
ทองแดงไม่ได้ตอบ
ไม่ได้ตอกแต่ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยพบเจอแล้ว
ครับ โอ้ยหายากมากผมบอกตรงบางทีคุณลูกค้าของผมนะให้ผมอาจารย์อยากได้เสาห้าบอกช่วงนี้หมดช่วงนี้มีก็โอ้ราคาบางทีเราก็หาเช่ามาแล้วก็ให้กับลูกค้าเนี่ยก็หนืดเหมือนกันเหนียวเหมือนกันนะพูดง่ายก็คือกำไรเนี่ยหมดเลยพูดอย่างนี้พูดจริงๆนะครับวันนี้พอจะมีเหรียญเสาห้าไหมฮะเห็นไหม
ไม่ ค่อยพบเจอ ครับ ครับ ใช่ครับ วันนี้พอมีเหรียญนวะฮะ
โอ้มีเหรียญนวะโอ้
นวะวันนี้มีนวะ
มีเนื้ออื่นอีกไหมฮะ
วันนี้มีนวะเนื้อเดียวครับ
โอ้โห
ตอนนี้เหรียญหายาก
หายาก
ไปถามเช่าลูกค้าเก่าๆที่เช่าผมไปให้กำไร นิดๆหน่อยๆก็ไม่มีใครขายครับมีแต่คน หัวกัน
อ๋อตอนนี้นี่ก็คือมีแต่คนหวง
ใช่ครับมีแต่คนห่วงเหรียญเสาห้า
โอ้โห หา
คือคนที่เช่าหาไปอ่ะนำไปใช้ก็บางคนก็เกิดสิ่งดีๆกับชีวิตอะไรอะไรอย่าง คนก็ศรัทธาหลวงปู่อยากใช้จริงๆก็ห่วงไม่ค่อยอยากจะขายส่วนมากที่เช่าไป
ครับเสาห้าเนี่ยนวะเนี่ยตอนนี้ราคาก็10,000
ครับหมื่น
ถือว่าแรงไหมฮะ
ก็ ตอนนี้ก็ถือว่าไม่แรงเท่าไหร่ ยังไม่แรงเท่าไหร่ผมว่าน่าจะต้องแพงกว่านี้
แพงกว่านี้ใช่
ใช่ครับ
อย่างคราวที่แล้วเนี่ยผมเคยบอกกับเพื่อนสมาชิกไปนะบอกว่าคุณเก็บเลยเสาห้าเนื้อเงินราคาองค์ละ10,000 ตอนนี้นะไม่ต้องแล้วตอนนี้ไป
ครับ
20,000 แล้วโอ้โห
ผมว่าปีหน้าน่าจะขึ้นถึง 15,000 เนื้อนวะ
เสา นวะนะแน่นอน
ครับผม น่าจะถึง 15,000 เพราะตอนนี้เนื้อเงินก็น่าจะทะลุ 20,000 ไปแล้ว
ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็บอกตรงเลยคือเนื้อทองแดงอย่างน้อยเนี่ยขั้นต่ำตอนนี้ก็
ครับผม
5,000 นวะนี่ก็
ครับหมื่น
10,000 แล้วฝาบาท
ฝาบาทก็12,000 13,000ไปว่ากันไป
ตามความสวย
ใช่ครับ
ใช่ครับเพราะว่านวะเนี่ยเอ้ยฝาบาทเนี่ย
สร้างน้อย
ฝาบาทเนี่ยสร้างน้อย
2,989 เหรียญ
999 2989
ครับผม 2,989 องค์
น้อยมาก แล้วก็เนื้อเงิน
ก็ 5,555
เนื้อเงินนี่ก็คือตีไปทั้งหมด 5,555 เหรียญ
ครับผม
แล้วก็ทองคำ
ทองคำนี่มัน
36 ชุด
36 ชุด
36 ชุดนะครับเพื่อนสมาชิกโอ้โหน้อยมากน้อยมากๆนะครับนี่
ถ้าทองคำก็ต้องว่ากันถึง 300,000 กว่าครับตอนนี้
แล้วผมจริงๆเดี๋ยวผมให้ชมนะเหรียญเสาห้านี่เดี๋ยววันนี้ผมต้องจัดหน่อยแล้วนะกับร้านเซแม็กนี่
ครับ ครับ
นะครับแล้วมีอะไรให้ผมอีกสักรุ่นสองรุ่นนะฮะอันนี้ก็ดีนะ อันนี้อะไร เจ้าสัว
เหรียญเจ้าสัวฮะ
โอ้เจ้าสัวนี่ยังไม่แกะซีลด้วยเหรียญเจ้าสัว
ครับ
รุ่นหนึ่ง
เจ้าสัว
รุ่นนี้เป็นไง
รุ่นนี้ก็เป็นชื่อที่หลวงปู่ตั้งให้
หลวงปู่ตั้งให้ใช่
เป็นรุ่นเจ้าสัว
ครับ
ครับ
ใคร คนที่สร้างโรงพยาบาลหลวงปู่บอกว่าต้องเป็นเจ้าสัว
ใช่
คนที่สร้างโรงพยาบาลเนี่ยจะเป็นเจ้าสัว
ครับนำปัจจัย สร้างโรงพยาบาลกำแพงแสน
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อะไรนะที่นครปฐมอ่ะ
แล้วก็ ครับผมนครปฐมก็มี
ซื้อเครื่องช่วยหายใจหรืออะไร
อุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจ เกี่ยวกับ เครื่องฟอกไตอะไรหลายอย่างครับ
เครื่องฟอกไต ใช่ใช่ นะครับอันนี้ก็เนี่ยฮะเจตนาดีนะครับแล้วก็เหรียญเนี่ยหลวงปู่ก็ตั้งชื่อนะฮะว่าเจ้าสัว
ครับเจตนาสร้างดี แล้วปลุกเสกเนี่ยผมจะบอกเรื่องปลุกเสกนี่ปลุกเสกหลายวาระมากครับ
โอ้โหบอกเลย
คือ
7 รอบหรือ8 รอบอ่ะ
ใช่เดี๋ยวมีเสกอะไรก็นำเหรียญนี้เข้าไปร่วมพิธีเอาเหรียญนี้พิธีแล้วก็ปลุกเสกใหญ่อีกทีนึงครับ
เหรียญนี้นะตั้งแต่เห็น
เสกหลายรอบมาก
การปลุกเสกมานะเหรียญนี้ผมถือว่าเยอะที่สุด
ครับผม
ประมาณ8 รอบนะ
ครับปลุกเสกหลายรอบมาก
เนี่ย โอ้โห
เหรียญรุ่นนี้ครับ
เยอะเยอะมากแล้วก็ร่วมพิธีตลอดเหรียญรุ่นนี้
แล้วก็ เหรียญนี้ก็คือแบบว่าไปทั่วประเทศเพราะตอนออกราคายังไม่แพงเท่าไหร่
ไม่แพงใช่ใช่จองทั่วประเทศ
ครับไม่แพง ครับ
ขนาด
ทั่วประเทศ
ชุดทองคำเนี่ยทุกวันนี้ไม่ย้อนกลับมาหาพวกเราเลยนะ
ไม่เจอเลยครับ
อยากจะได้กันจะตายจะไม่มีมานะครับเนี่ย
ครับ ทองแดงตอนนั้น300ก็ใครก็จับจองไปคนละองค์สององค์ก็ไปทั่วประเทศหมดนะครับตอนนี้เหรียญรุ่นนี้
ใช่ ปัจจุบันก็ตีไปเลยว่าโซน800 900 พันประมาณนี้นะครับ
ครับผม ประมาณนี้
พูดถึงเหรียญนี้ตอนนี้เหรียญนี้นะเนื้อเงินเนี่ยผมก็เปิดอยู่ที่ 8,000 นะ
ครับ 8,000
เหรียญเนี่ย ก็ยืนพื้นอยู่ตรงนี้
ครับผม
นะครับบางท่านก็อาจจะหย่อนลงมาหน่อยนะบางท่านก็อาจจะสูงกว่าแล้วแต่ตัวเลขตัวอะไรด้วยนะครับ
แล้วแต่ มันมีความสวยว่าไม่สวยย่อนอะไรก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ แล้วก็ จะมีรุ่น อะไรที่เสี่ยแม็กเนี่ยชอบเป็นกรณีพิเศษไหมฮะ
ก็เป็น ผมชอบกรณีพิเศษก็จะเป็นเหรียญ เจริญพร เป็นเหรียญเจริญ
เหรียญเจริญพรบน
ครับเจริญพร
ทำไมถึงชอบนะทำไมถึงชอบ
เหรียญเจริญพรบนเจริญพรเนี่ยแปลว่าดีแล้วทำดีแล้ว ความหมายดีแล้วก็
ครับ
พระที่อริยสงฆ์ที่จะมาเวียนบรรจบครบ8 รอบเนี่ยไม่ธรรมดา
โอ้โหหายากผมบอกเลยหายากมากเพื่อนสมาชิก
หายาก อายุ 96นี่ผมว่าอายุเยอะมากไม่ธรรมดาหลวงปู่เราสร้างไว้ให้เป็นที่ระลึกคือทางวัดเราสร้างไว้ให้เป็นที่ระลึก
ครับ
เอาไว้ให้ระลึกถึงคุณงามความดีของหลวงปู่
พูดถึงเหรียญนี้ก็ไม่ได้มาจำหน่ายนะ
ครับแจก
เป็นเหรียญที่แจก
ครับผม
ใช่ใครประกวดนะปีที่แล้วนะ1 ธันวาปีที่แล้วนะประกวดได้ที่1 เนี่ยได้เหรียญเนื้อเงินนะ
ใช่ครับประกวดได้ที่ 1ครับ
เป็นน่าจะเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยเลย
ลงทุน ลงทุน300ถ้าติดที่1ก็รับเนื้อเงิน1องค์
ตอนนั้นขายได้กัน
ครับ
2,500 3,000
2,500 3,000
ใช่ไหมฮะ
ครับ
น่าจะเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยนะที่ว่าประกวดสมัย
ตอนนี้ก็อยู่10,000 กว่าบาท
ตอนนี้ก็10,000 กว่านะครับใช่ใช่
10,000 กว่าบาท ตามความสวย
อ๋อนี่เสี่ยแม็กชอบนะครับตอนนี้พูดถึงราคาก็ดีนะ
ครับราคาพอได้
ช่วงนี้เสี่ยแม็กจะมีอะไร ฝากท่านผู้ชมไหมครับ
ผมอยากจะให้มาเที่ยววัดลังหมันกันเยอะๆนะฮะ มากราบนมัสการหลวงปู่เพราะว่าหลวงปู่เราก็อายุปีนี้ก็98แล้ว ครั้งหนึ่งในชีวิตครับลองมากราบพระอริยสงฆ์เราดู มามัน มีโอกาสอ่ะเข้ามากราบครับมันเป็น
ใช่ใช่
บุญแก่ตัวเองได้เห็นครั้งหนึ่งในชีวิตครับผมอยากให้มากราบจริง
ใช่ ท่านใดที่ยังไม่เคยมากราบหลวงปู่นะเคยได้ยินชื่อหลวงปู่แพ้วปวโรนะ
ครับ ครับ เข้าถึงครับเข้าถึงแต่ก็
มาเลยต้องมาครับมาแล้วจะได้รู้ว่าหลวงปู่เป็นอย่างไร
มา ให้ตรงเวลา ตรงเวลาฮะ7
นะครับ
โมงเช้า 11 โมงจะมาตรงเวลาเข้าถึงแน่นอนได้เห็นแน่นอนฮะ
มาช่วงสอง ครับ
เพราะว่าหลังจากนั้นหลวงปู่ต้องฉันยาแล้วก็พักผ่อนเพราะว่าถือว่าอายุมากแล้วครับ
พักผ่อน 98นะครับเพื่อนสมาชิกนะครับแล้วก็ปีนี้เป็นปีมังกรของหลวงปู่ด้วยนะครับ
ครับ 98 ใช่ปีมังกรหลวงปู่ครับ
98 99แล้วก็ 100
มาครับมาเลยครับวัดลังหมัน
ครับ
ตำบลห้วยหมันทอง
อำเภอกำแสน
ครับมา จังหวัดนครปฐม
ครับ ก็มานะอย่าลืมนะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็คงจะต้องเช่านวะเพราะว่าเสาห้านี่นวะนี่หายากต้องจัดแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะจัดเจ้าสัวหน่อยหรือว่าไปดูเลขนะครับเนี่ยอันนี้ก็สวยนะนี่
แจ้งไป ครับ
เดี๋ยวคุยราคาก่อนตรงนี้ อันนะ ก็ฝากเพื่อนสมาชิกด้วยนะกับผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแสนเนี่ยติดตามใน YouTube แล้วก็ติดตามว่าผมจะ แนะนำเพื่อนสมาชิกนะฮะเกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงปู่นะฮะรุ่นไหนนะครับจะพยายามทำให้กับเพื่อนสมาชิกนะฮะได้เล่นหาได้เช่าอย่างถูกทางนะฮะวันนี้ก็ผมอาจารย์ป๊อปและกับ เสี่ยแม็กนะครับคุณพระดีนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ
ทั้งเสี่ยแม็กเองขอบคุณครับและก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับขอบคุณครัับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คร บ